เจริญสุขสวัสดีแด่ผู้ฟังทุกท่าน สาระธรรมนำชีวิตในวันนี้ จะได้เสนอ เรื่อง เลิศรส อันความหวานละมุนละไมแห่งคำพูดนั้น ถ้าผู้พูดเจตนาไม่สุจริตแล้วก็เป็นพิษเป็นภัยแก่ผู้ฟัง เพราะมัทุรสแห่งถ้อยคำนั้นมันกลายเป็นลมที่พัดกระโชกให้จิตใจของผู้ฟังโยกถอนคลอนแคลนได้ง่าย ทำคนดีให้กลายเป็นคนเสีย ทำคนผู้ไม่เชื่อให้หลงเชื่อ ทำคนผู้ไม่รักให้หลงรักอย่างสนิทใจ ในลักษณะตรงกันข้าม ความจริงล้วนๆบางทีพูดไปแล้วก็ไม่มีความซาบซึ้งตรึงใจ กลับกลายเป็นยาขมสำหรับคนฟัง เพราะคำพูดเหล่านั้นไม่ได้เคลือบด้วยน้ำตาล คือความลวงไว้ภายนอก และไม่มีความละมุนละไมด้วยมายาการ แต่ความจริงที่พูดไปนั้น มันเป็นเครื่องแก้คนเสียให้กลายเป็นคนดี ทำคนผู้หลงอย่างไม่มีเหตุผลให้กลายเป็นคนมีเหตุผล ทำคนที่หลงรักหลงใคร่ให้กลายเป็นคนที่รักด้วยเมตตาธรรม ประดุจยาขมแก้ความไข้ให้หมดไปฉะนั้น อันที่จริงคนซื่อนั้นใครๆก็ชอบ เพราะเขาพูดอะไรก็พูดตรงไปตรงมา ปราศจากเล่ห์เหลี่ยมกลโกงตลบตะแลง ความซื่อนั้นมีความอ่อนหวานอยู่ในตัวของมันเอง ทำให้ซาบซึ้งถึงใจยิ่งกว่าความเท็จเป็นไหนๆ ภาษิตโลกนิตมีอยู่บทหนึ่งว่า ธรรมดายาโรคร้อนรสขม กินก็บำบัดลมและไข้ คนซื่อกล่าวใครชมว่าชอบหูแห จริงไปจริงนั้นไซร้ภายหน้านานเห็น ดังนี้ คนบางคนในโลกนี้ย่อมมองเห็นการโกหกตอแหล ความสับปรับหลอกลวงว่าเป็นความดี เป็นความเก่งกล้าสามารถของตัว เขาจะตั้งหน้าตั้งตาโกหกเล็กๆน้อยๆ ตั้งแต่เพื่ออวดอ้างคุณความดีของตัวว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ ไปจนถึงการโกหกเพื่อเบียดเบียนล้างผลาญทรัพย์สินเงินทองของผู้อื่น หากเขาจับได้ไล่ทัน เขาก็หมดความรักใคร่นับถือ หมดความไว้วางใจ แม้จะมีการพูดจริงในวันหลังก็ไม่มีใครเขาเชื่อน้ำคำ อย่างเดียวกันกับเด็กเลี้ยงแกะในนิทานอีสปนั้นทีเดียว ถึงแม้ใครจะจับไม่ได้ไล่ไม่ทัน คนอสัตย์ก็เสียความเป็นคนไปแล้ว เพราะการพูดตลบตะแลงของเขาเอง คำพูดแต่ละคำของเขาต้องประดิษฐ์ประดอยให้น่าฟังน่าเชื่อ บางทีถึงกับต้องสบถสาบานกับคนอื่นว่า ถ้าไม่จริงขอให้ตายตกไปตามตะวันเถอะ ดังนี้เป็นต้น กำลังใจและกำลังสมองของเขาสึกกร่อนไป ทุพพลภาพไป เพราะความคิดอันไม่ซื่อสัตย์สุจริตนั่นเอง คุณธรรมคือความสัตย์นั้นเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดใจคนอื่นยิ่งกว่าเวทมนต์คาถา เป็นรสอันซาบซึ้งตรึงใจยิ่งกว่ารสอ้อยรสตาล และแม้รสของกามก็ยังไม่เทียมเท่า ถ้าลงรสแห่งความสัตย์ได้เอิบอาบซาบซึมเข้าไปถึงใจแล้ว ย่อมบำรุงความรักความนับถือ หรือมิตรภาพของคนอื่นให้กลายเป็นอมตะไปตาม ต่อให้โลกนี้แตกสลายไปก็ตามที อมตะรสอันเกิดจากความสัตย์จะไม่มีวันสาบสูญไปจากโลกนี้เลย นี่เองคือรสอันเลิศที่คนเราอาจจะปรุงให้มันเกิดขึ้นได้ในชีวิตของตน มีพุทธภาษิตรับรองไว้ว่าสัจจังหาเวสาทุตรังระสานัง แปลว่าความสัตย์แลเป็นรสดีกว่ารสทั้งหลาย ขออานุภาพแห่งสัจธรรมจงปกป้องชีวิตของทุกท่านให้ปลอดภัย ประดุจร่มกั้นในฤดูฝน ขอให้สาธุชนทุกท่านได้ดำเนินชีวิตในวันนี้ ด้วยความสดชื่นแจ่มใส บรรลุความสำเร็จในผลที่ตนปรารถนาโดยทางที่ชอบธรรมทุกประการเทอญ